งงมหัศจรรย์ที่สุดก็คือ เกิดภัยพิบัติในประเทศแต่ไปนั่งชื่นชมหมอดู กูกูงงตรรกะนี้ที่สุดเลยกูแบบสังคมโคตรป่วยเลย ภัยพิบัติเกิดขึ้นเต็มไปหมดคนทำประโยชน์เต็มไปหมด แต่กลับชื่นชมหมอดูว่าแม่นเพราะภัยพิบัติพยากรณ์ได้ถูกต้องกูมหัศจรรย์กับตัวที่สุดคือไปชื่นชม กูงง กูงงกับตัวนี้กูแบบกูฟังแล้วกูแบบหืม
เออ ชักจะมโนไปใหญ่ อันตรายครับ ไม่รู้จริงอย่าพูดอย่ามั่ว นี่โศกวินาโศกนาฏกรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เหนือ การคาดหมายและ แค่ธรรมะระดับปรมิตาสมถวิปัสสนามันเอาไม่อยู่นะครับ มันต้องใช้ระดับกสินสมาบัติ เนี่ยคุณไม่รู้แต่คุณมั่วพูดให้คนเข้าใจผิด โลกมันเต็มไปด้วยวิกฤตธรรมชาติเหล่านี้ ระดับฌานสี่ฌานแปดเนี่ย โสดาจนถึงอนาคามีเนี่ย ไม่รอดแล้วครับภัยพิบัติไปเนี่ยคุณต้องโดนคุณต้องใช้ ญาณสิบหกระดับผู้มีอภิญญา จึงจะรอดเพราะฉะนั้นการสอนธรรมแบบคุณเนี่ยมันสอนให้คนโรคจิตโรคประสาทโรคซึมเศร้าไบโพล่า พูดเอาแต่มันพูดเอาแต่ความดีใส่ตัวตัวเองรวยแต่ชาวบ้านเดือดร้อน วันนี้ผมอยากจะให้ชาวบ้าน ได้เข้าใจประเทศไทยนะมันมี อ่าเขาเรียกว่ามันต้องใช้ระดับวัชรยานกสินไสยศาสตร์โหราศาสตร์ จึงเอาประเทศไทยอยู่ประเทศไทยเป็นเมืองอนัตตา คุณจะใช้ธรรมะเนี่ยมันบ้าไปแล้วคุณเอานิพพาน มาหลอกชาวบ้านกินสบายสบาย ชาวบ้านเดือดร้อนคุณสบายมันคุณถึงนิพพานแล้วยัง วันนี้อยากจะให้คนไทย ได้เข้าใจเสียทีว่า โศกวินาศกรรมในโลกเนี่ยระดับศาสนาปรัชญาวิทยาศาสตร์มันเอาไม่อยู่ คุณต้องใช้ระดับ ฌานสิบหกกสินสมาบัติเท่านั้นเพราะนั้นหมอดูพวกเนี้ยนั่นคือกรรมฐานสุดยอด เขาวิเคราะห์วิจารณ์คุณก็ฟังไม่ใช่ว่าคุณมโนไปหมดว่าเป็นเรื่องงมงายคุณน่ะบ้าไปแล้ว ไม่เข้าใจบริบทประเทศไทยวันนี้อยากให้คนไทย ได้เข้าใจเสียทีประเทศไทยมันมีทั้งสามยานหีบยาน วัชรยานมหายาน ยิ่งศาสนานี่มั่วไปหมดมึงอีกคนหนึ่งก็ไปมั่วคนกำลังจะเป็นจะตายอยู่ความทุกข์คนที่กำลังมีความทุกข์เขาไม่เขาไม่ได้คิดถึงศาสนาคุณหรอกเขาพูดถึงเรื่องของอภิญญาอภิอภินิหารความอยู่รอด วันนี้คุณจะสอนเอาธรรมะ บ้าๆบอๆของคุณออกมาสอนไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่วิกฤตแบบนี้มันใช้ไม่ได้วันนี้ เพราะนั้นนักโหราศาสตร์กสินสมาบัติเนี่ย เขาไม่ได้มานั่งมโนและเขามีอะไรเยอะกว่าคุณวันนี้อยากให้คนไทยได้เข้าใจเสียเดียวคุณควรหยุดแล้วบางเรื่อง ดีไม่ดีบางเรื่องมันไม่ใช่สร้างสังคมแตกแยกอย่าเอา อย่าเอาข้อความดีใส่ตัวนี่คืออันตรายมากอย่าอ้าง ธรรมะอย่าอ้างคำสอนพุทธเจ้าเหตุและปัจจัยบ้าบออะไรของคุณวันนี้อยากให้คนไทยได้เข้าใจประเทศไทยเนี่ยยุคนี้มันเป็นยุคที่คุณต้องใช้ระดับคนที่มีกสินสมาบัติประเทศชาติสังคมจึงจะอยู่รอดระดับสติปัญญาระดับสมถะวิปัสสนาเอาไม่อยู่แล้วระดับสุญญตาระดับเนี่ยระดับฌานสิบหกแล้วจึงจะควบคุมอ่าคำว่าในเรื่องของธรรมชาติดินน้ำลมไฟนี้ได้นี่คือหลักการง่ายๆสวัสดีครับ